ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคน มาสำหรับคลิปนี้ผมมี M อยู่ 12M นะเมื่อกี้ไปแลกมานะครับต้องการที่จะเปิดไข่เซนอีกแล้วเหรอแต่ว่าไม่ใช่ไข่เซนมินินะรอบนี้จะเป็นไข่เซน ไม่รู้ว่าอะไรอะเดี๋ยวดูก่อน ในไข่เซนมีอะไรบ้างวะผมไม่ได้เล่นนาน มีทั้งหมดเซน VI เซน I เซน2เซน3เซน IV เซน V เฮียกี่ไข่วะเนี่ยมีทั้งหมด6ไข่เซนนะท่านผู้ชมไอ้เฮียเยอะจัดผมต้องเลือกแล้วว่าจะเปิดอันไหนนะครับตอนนี้มีเงินอยู่ 12M จะได้ประมาณ20ใบพอดีนะครับใบละ 600,000 อันนี้จะมีปีกค้างคาวเหรอค้างคาวดาวคู่รองเท้าโอเชียนออร่าไข่เซน1จะมีปีกค้างคาวออร่าแดง ผมโอเชียนอันนี้จะเป็นหน้าโอเชียนแล้วก็ปีกเหรอเมื่อกี้ประดับเหรอหรืออันนี้เป็นประดับวะอ๋อนี่หมวก ประดับแน่นอน ออร่าเขียวส่วนอันนี้แหวนเหมือนกันเหรอ แล้วก็มีเสื้อโอเชียนนะครับแล้วก็ออร่าสีชมพูอันนี้ออร่าสีฟ้ากางเกงโอเชียนปีกเหมือนกันไม่รู้ว่าฉายาเท่าไหร่นะฉายาในไข่เนี้ยหมดแล้วประมาณนี้เอาอะไรดีวะ เดี๋ยวผมขอส่องดูโอเชียนก่อนอันไหนส่วนไหนมันแพง ID หลักแม่งเกลือเว้ยที่เห็นตัวละครนี้ไม่ใช่อะไรนะ เอา ID ไก่มาสุ่มนะครับเผื่อมันหมานนะท่านผู้ชม ID หลักแม่งเกลือนะครับเดี๋ยวลองเอา ID ไก่มาเปิดดูโอเชียนไม่มีขายเลยเหรอ มีแค่เสื้อกับกางเกง 60M แพงจังวะสเปรย์200เลยเหรออันนี้คือเขารีตัดมาหรือว่าตัดเดิมๆเนี่ยฮิต226สเปรย์180 critical damage 10.4 ยี่ status อย่างโหดแถมไม่มีขายด้วยนะท่านผู้ชม ออร่าสีเขียวสีชมพูสีชมพูแพงกว่า สีขาวแพงสุดนะครับออร่าขาวแพงสุดท่านผู้ชมออร่าขาวอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวซื้อมาอย่างละ2ก่อนแล้วกันนะ เกี่ยกันอย่างละ2กล่องเอ้ยอย่างละ2ใบมันเลือกไม่ได้อะต้องเปิดทุกไข่อะ <laughs> เดี๋ยวไปเลือกอีกทีแล้วกันว่าจะเอาไหนเพิ่มมีทั้งหมด6อันก็12ใบ เหลืออีก8เอาอะไรเพิ่มดี ไข่เส้น2แล้วกันนะเพิ่มอีก2ใบครับ อู้หน้านี้แพงอยู่นะเนี่ยท่านผู้ชมใบหน้าทะลึ่งทะเลน บวก10 110 ล้านเลยเหรอวะเอานี้เพิ่มอีก2เสื้อโอเชียนก็แพงอยู่นะ 60M เลยนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะขายได้ตามในส่องหรือเปล่าแค่นั้นเลย แต่อันดับแรกต้องเปิดให้ได้ก่อน ถุงมือนี้ไม่มีขายนะในส่อง เอานี้ไปเพิ่มแล้วกันเผื่อเราเปิดได้ไงเผื่อเป็นคนแรกที่ขายในส่อง <laughs> ไอ้เหี้ยเสียง ส่อง รองเท้านี้ก็ไม่มีขายนะเนี่ยรองเท้านักมวยลายไฟ Boxing Fire Shoot เอานี้เพิ่มแล้วกันอีก1อันนี้มีหัวม้าหัวไก่พอมีราคาอยู่นะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย อันนี้แล้วกัน มา ครบ20ใบท่านผู้ชมนี่รวมไข่เซน20ใบ V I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  V V มาดูกันลงทุน 12M ก็ประมาณ 240 ประมาณ 290 บาทนะครับ ตีไป 300 กลมๆ มาดูกันนะครับผมว่าจะได้ทั้งหมดกี่ M นะครับ ถ้าเราเปิดได้เราไปขายจะได้กำไรหรือว่าเท่าทุนหรือขาดทุนนะครับท่านผู้ชม รอบนี้ลงทุนเอา ID ไก่มาเปิดนะ เพราะว่า ID หลักโคตรเกลือนะครับ ไม่ว่าจะคลิปเปิดไข่เปิดกล่องสว่านเบ็ด เกลือทุกคลิป <laughs> มาดูคลิปนี้กันนะครับ ID ไก่เปิดมันจะคุ้มหรือเปล่า โอเคมาครับผมท่านผู้ชม 20 ใบของเรา เริ่มจากอันนี้แหละ แหวนปีกข้างไอแหวนค้างคาวรองเท้าโอเชียนออร่าขาว อันนี้จะแพงสุดเลยออร่า รองเท้าอะไรรองเท้าทอม หางแลคคูน ฉายาโซฮันเตอร์เหรอ เหรียญไซเบอร์ มือไก่มี 3 หน้าเลยนะเนี่ยอู้ลูกแก้วบวก18 19 17 16 มีชัดช่ามาด้วยนะ แล้วก็มีสุ่ม skill บวก8ด้วยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะของในไข่ เอ้ยเสียงของในไข่ มาท่านผู้ชมใบแรกฝากกดไลค์ก่อนไปรับชมคลิปครับลืมบอกเลยคลิปนี้มีโค้ดฟรีมาแจกด้วยนะ โค้ดเป็นสว่าน1หัวเอ้ยสว่าน2หัว1ชั่วโมงแล้วก็เบ็ด2หัว1ชั่วโมงแล้วก็ส่องอีก1ชั่วโมงเป็นไอเทมที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะท่านผู้ชมใครใส่ก่อนได้ก่อนนะครับไปเริ่มใบแรก EXP 700,000 ครับ ใบที่2ส่องไอสุ่ม skill บวก7เริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วกันนะอันนี้3ใบมาเปิด3ใบก่อน3 2 1ไป EXP 1 ล้านครับ1ล้านอันละ14บาทนะครับ EXP ไข่1ใบประมาณ12-13บาทประมาณนั้นไหมวะหรือ14บาทน่าจะเท่า EXP มั้งไข่1ใบนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ไปต่อครับ เอ้าไอ้นี่4ใบเหรอ2 3อันอันละประมาณ 70,000 7 3 21 200,000 อันนี้ขาดทุนแน่นอน <laughs> นี่เหลือ2ใบ EXP 700,000 ปึ๊บ ถอดแก้ว ขอย้ายเซิร์ฟหน่อยแล้วกัน ไอ้เฮียไม่เห็นจะหมานเลยว่ะ <laughs> ยังไง EXP 700,000 ไอ้เฮีย 280,000 เองท่านผู้ชมโคตรถูก 1,500,000 ครับเราขาดทุนเลยเนี่ยไข่ใบละ 600,000 เองนะครับ EXP 1,500,000 ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่เราได้กำไรมาเลยนะไอ้เหี้ย rate ไข่มันกึ่มจังวะท่านผู้ชม ไปเปิดต่อกันของมีน้อยขอลีลาหน่อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เหลืออีก14ใบนะครับเปิดไป4ใบ ยังไม่มีอะไรพีคๆมาเลยนะ มาเป็นอันนี้แล้วกันนะไข่ V 3ใบ ไปครับ สุ่ม skill บวก8ครับ ไปต่อ โอ้โหถอดแก้ว มา2อื้อหือ2ไอ้เหี้ย <laughs> มันจะไม่มีของถาวรโผล่มาเลยจริงๆเหรอวะ ได้ไข่อันนี้มีกัปตันด้วยนะครับ ของถาวรก็น้อยอยู่เนี่ยไม่ได้เยอะนะท่านผู้ชม มา3ใบไข่เซน2นะครับ3 2 1ไป มาเปี้ยงๆหน่อยพี่ชาย GM ขอเปี้ยงๆหน่อยครับ1ใบก่อนเปลี่ยนเซิร์ฟครับก่อนย้าย town 3 2 1กดค้างเมาส์หายสูตรฟีฟ่าแต่มันไม่หาย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยดูของโคตรกิ๊กก๊อกอ่ะ rate โคตรกึ่มอ่ะท่านผู้ชม ไข่เซนเหลือเซนเซน1กับเซน IV เซน I กับเซน IV ลองไปเปิดที่ไชน่าดูดิทำไมไชน่าคนมันเยอะอย่างวะเนี่ย ตกปลากันเหรอคูณ2เหรอไม่น่าใช่คูณ2ถ้าคูณ2คนน่าจะขุดสว่านกันตึม8ใบสุดท้ายท่านผู้ชมจบที่เซิร์ฟนี้นะครับฝากกระทืบไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการลงทุนครั้งต่อไปด้วยนะครับมาครับผมท่านผู้ชมเซนไอเปิดไป มันต้องมาบ้างเดี๋ยวว่า20ใบเฮียของถาวรจะไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอ มันกึ่มเกินอะถ้ามันไม่ออกอะ ก็คือมันกึ่มเกินอะ ไอ้เฮียเกินไปว่ะ เกินไปว่ะท่านผู้ชม ไอ้สัตว์กูจะรั่วกับ rate ไข่ มา4ใบสุดท้ายครับท่านผู้ชม รอบนี้ขอเปิด2ใบนะครับ3 2 1ไป ก็ยังเป็น EXP อยู่นะครับ ไอ้เหี้ย2ใบสุดท้าย ทีละ1แล้วกัน ไปครับ โอ้ IV ขอสุ่มแก้วบวก16ก็ยังดีพอได้ลุ้นต่อนะครับ มาใบสุดท้ายท่านผู้ชมฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยเยอะๆหน่อยนะครับแชร์ออกไปให้ GM เห็นว่า rate ไข่มันกึ่มขนาดไหนไอ้สัตว์ เกินครึ่งล้านแต่มึงให้ของมาแค่เนี้ย โคตรหนังกึ่มอ่ะ ไปสุดท้าย อ๋อ EXP จะรั่วกับ rate ไข่ ID หลักว่ารั่วและ rate อะแม่งมา ID นี้รั่วกว่า ID หลักอีก rate โคตรกึ่ม เฮีย20ใบไม่ได้เลยเลยอ่ะท่านผู้ชม ของถาวรไม่มาสักชิ้นอ่ะคิดดูดิ เดี๋ยวขอส่องดูราคาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ละ500,000เนาะ1ล้านเนี่ย700,000อ่ะแล้ว280,000ได้มา4อันบวกกับ EXP 1ล้านตอนนี้ได้มา 1.6M ละ800,000เท่าไหร่800,000อันละ330,000ตีไป300,000แล้วกันกลมๆ2,200,000 900,000เท่าไหร่900,000ประมาณ400,000แล้วกันสุ่ม skill บวก8ไม่มีเหรอผมตีไป500,000แล้วกันนะท่านผู้ชม แล้วก็บวก7ได้มา4อัน อันละ300,000ตีไป320,000ตัด2นิดนึง4,400,000แล้วครับตอนนี้เหลือถอดแก้วกับส่อง ถอดแก้ว330,000ได้มา3อัน5,300,000 5,400,000ส่องอันละ80,000เลยเหรอเยอะอยู่นะเนี่ย10อันก็800,000 900,000 6,200,000เย็ดเข้ ทุนเราหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะท่านผู้ชม ลงทุน 12M ได้มา6ล้าน2หักภาษีไปก็ เหลือประมาณ5ล้านกว่า สรุปขาดทุนประมาณ6ล้านกว่านะครับท่านผู้ชมโอ้เยอะมาก <laughs> ขาดทุนเกินครึ่งอีกอะเนี่ย โอ้โห เย็ดเข้เราไม่รู้ว่าตั้งขายเนี่ยจะขายออกหรือเปล่านะอ่ะตามนี้นะท่านผู้ชมสำหรับรวมไข่เซนในคลิปเดียว 20 ใบนะครับผมผลสรุปก็ได้มาประมาณ 6.2M โดยลงทุนไปทั้งหมด 12M นะครับขาดทุนแบบ เกินครึ่ง ขาดทุนโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชมตามนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ